นั้นคุณจุ้ยคุณจรณเวทศักดิ์ศรีนั่นเองนะคะผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทคลาสสิกแอสเซทฟิวเจอร์ค่ะสวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ
พี่บอลครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างฮะในส่วนของ S50 Series N ตรงนี้ค่ะ
สำหรับ S0M25 นะฮะก็ต้อง เริ่มระมัดระวังแล้วนะขาลองที่เราเล่นกัน รอบสั้นๆนะตั้งแต่ชุดนี้ นะครับ เริ่ม เจ้าตัว directional indicator นะฮะเริ่มตัดลงแล้วเจ้าตัว DI บวก
ค่ะ
DI บวกตัด
อืม
เริ่มน้อยกว่า DI ลบแล้วเพราะนั้นต้องระมัดระวังอันนี้คือใน time frame 1 ชั่วโมง ประเด็นก็คือว่า ขาลองเนี่ย stop ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย ของเราเนี่ย วันนี้ยกมาที่721นะครับ แต่ถ้าอยากจะฝืนถือเนี่ยเราอาจจะไปดูที่ แถวๆบริเวณ718
อืมตรงนี้เลยเนาะ
นะครับ 718ก็แถวๆนี้นะถ้าสมมุติว่า หลุดไม่ต่ำกว่า718ก็ลุ้นขาลองต่อเบาๆครับผม
ค่ะ
ครับ
มาดูนะฮะนักลงทุน ว่าหลุดไม่หลุด718ตรงนี้กันนะฮะ
ครับ
ส่วน Day ก็721เนาะหลุดแล้วเนาะ Day ต้องรอปิด Day
Day ก็718ครับผม
อืม
Day ขา long เนี่ย718คือความจริงเนี่ยของ
ค่ะ
day เนี่ยวันนี้เป็นวันแรกที่เปิด long นะฮะเพราะว่าเมื่อศุกร์เนี่ยปิดเหนือ725ก็จะเปิด long วันนี้วันแรกเลย ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันวันแรกเปิด long และโดนเลย718
ค่ะ
ครับผม
เดย์นะฮะนักลงทุน
ก็แสดงว่าชุดของ การ rebound นะฮะที่ขึ้นมาช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ จากผล ของสหรัฐ นะมีการเลื่อนเก็บภาษีตอบโต้ ของประเทศต่างๆคู่ค้าที่ยกเว้นจีนนะฮะมันอาจจะให้ผลเชิงบวกแค่นี้ นะฮะแล้วก็ล่าสุด ทางการจีนก็ออกมาบอกว่า ประเทศคู่ค้าของจีนถ้าสมมติว่าคุณไป ตกลงการค้ากับสหรัฐ แล้วทำให้จีน คือมาขัดผลประโยชน์กับจีนเนี่ย เดี๋ยวจีน <laughs> ก็บอกว่า อาจจะตอบโต้เรื่องภาษีด้วยเหมือนกันนะฮะกับประเทศคู่ค้าของเขาครับนี่คือความ
อืม อืม
อีรุงตุงนัง ที่เกิดขึ้นณขณะนี้ครับผม
ค่ะ อืมอ่ะต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ
ครับ
อ่ะ ไอ้ที่เปิดไว้อาจจะกลับมาปิดแก็บเกือบที่พี่เคยถามเนาะ <laughs> กระโดดเลย
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นไปได้ครับผม
เออเอออ่ะก็ตาม กันไปนักทุน ก็ไม่ขึ้นเรียบร้อยแล้วอ่ะต่อไปในส่วนของทางด้านทองคำค่ะ
โอ้ทองคำ ก็ต้องบอกว่ายังไปเรื่อยๆของเขานะครับ ในส่วนของค่าเงินดอลลาร์เองเนี่ยนะฮะก็ยังคงอ่อนค่าเรื่อยๆณขณะนี้โอ้โหต้องบอกว่าเจ้าตัว dollar index เนี่ย ดูใน time frame weekly เนี่ยโหหลุดโซนแนวรับสำคัญของเขาที่แถวๆ100จุดนะฮะ
อืม
ไหลลงมาโอ้โหตอนนี้ 98 แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงลึกไปถึงตรงไหนนะฮะยิ่งลึกทองยิ่งขึ้น
อืม
นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นอยู่ แล้วก็ทองก็อาจจะมีประเด็นเสริมตรงที่ว่าทางการจีนเนี่ยอนุญาตให้บริษัทประกันภัยของเขาเนี่ยสามารถที่จะลงทุนในทองคำได้
อืม
นะฮะเป็น
แย่งชิงทอง
คิดเป็น 1% ของ asset ที่ประกันเขาถืออยู่
ค่ะ
ก็เป็นอีกแรงส่งนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทองคำ time frame daily ก่อนขา long stop loss
อืม
3210 trailing stop 3280 ก็ดูแล้วโอ้โหลึกจังเลยอ่ะใครดูแล้วลึกจังเลยไปดู
อืม
time frame 4 ชั่วโมงประกอบครับ
ค่ะ
สำหรับ time frame 4 ชั่วโมง
อืม
ขา long stop loss 3315 นะครับ แล้วก็เพิ่มเติม trailing stop สักหน่อย trailing stop 3359
ค่ะ
3359 อันนี้คือใน time frame 4 ชั่วโมงครับผม
อืม ค่ะ
ครับ ถัดไปไปดู GF10 J25 ครับ Gold Future ที่คนราคาเป็นไทยบาทครับ
บาท
โอ้โห ก็ไม่ผ่อนเหมือนกันทำ all time high ไปเรื่อย ล่าสุด 53,360 บาท Time Frame Daily ขา long stop 49820 Trailing stop 52,020 บาทนะครับถ้าใครดูว่ามัน
ค่ะ
โอ้ลึกจังเลย ไปดู Time Frame 4 ชั่วโมงประกอบ ในส่วนของ Time Frame 4 ชั่วโมงขา long stop loss 52480 และ trailing stop อยู่ที่ 53,000 ถ้วนครับ
ค่ะ
Trailing stop 53,000 ถ้วน
53,000
ครับ ถัดไปทองแท่ง
ค่ะ
ทองแท่งก็
50 บาท
ล่าสุดนะฮะ 53,150 ครับ ก็
ค่ะ
ถือต่อไป Stop loss Time Frame Daily 51,000 Trailing Stop 52,100 บาท
ค่ะ
นะครับ ส่วน Time Frame 4 ชั่วโมง กระชับพื้นที่มาสักหน่อย ชั่วโมงขา buy
ค่ะ
Stop loss 52,350 และ Trailing Stop 52,650
ค่ะ
650 ครับผม
อืม ยังยืนเหนือ50,000อยู่นะคะอืม ต่อไปบิตคอยน์ค่ะคุณจุ้ยค่ะ
โอ้บิตคอยพุ่งขึ้นค่อนข้าง แรงเลยทีเดียว
<laughs>
โอ้โห ก็ ถือว่าทันการ นะฮะสำหรับบิตคอย เราหันกลับมาอยู่ฝั่ง long เนี่ยก็คือ เมื่อวันที่ 17
อืม
17 ก็คือช่วง ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ ล่าสุด Bitcoin Future นะฮะอยู่ที่ 88,530 เหรียญ
ค่ะ
เราอยู่ขา long
ลอง
Stop loss ยกขึ้นมาอยู่ที่ 84,160 เหรียญครับผม
โอเคไปต่อนะ ไปค่ะ
ส่วน
ส่วนค่า
FX Future เยนบาท
X อ่า
กลับมาอยู่ใน ทิศทางเดิม
ค่ะ
นะฮะก็คือ เยนแพงเมื่อเทียบกับเงินบาท นะครับ Time Frame Weekly เนี่ยก็ยังคงเป็นภาพนั้นอยู่ก็คือ เยนแพงเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ใครรอที่จะเปิด long ใน Time Frame Daily มาแล้วครับผม หลังจากที่ ขา long เนี่ยโดน stop ชุดใหญ่ชุดนี้ แล้วก็อยู่ฝั่ง short เบาๆนะแต่ถ้าชุดนี้เนื่องจากว่า weekly อ่ะ มันให้ภาพเยนเนี่ยแพง เพราะฉะนั้นรอจังหวะ ที่จะ long only อย่างเดียว คือขา short ไม่ต้องเล่นก็ได้ใน time frame daily นะครับ
ค่ะ
Stop นะฮะ23 บาท 35 สตางค์ ซึ่ง จะเป็นไปในลักษณะเดียวกับยูโรบาทเหมือนกัน นะครับยูโรบาทก็กลับมาอยู่ฝั่ง long อีกครั้งหนึ่ง stop loss 37บาท73สตางค์ ยูโรแพงขึ้นเมื่อเทียบกับเงินบาท มาดูดอลลาร์บาท แต่ในแง่ของดอลลาร์ไม่ใช่
บาทแข็ง
นะฮะในแง่ของดอลลาร์ถูกลงครับเมื่อเทียบกับเงินบาทครับ เพราะฉะนั้นขาย short ของเราก็ ยังคงอยู่และ
จอดอลลาร์
กด stop มาที่33บาท53สตางค์
ค่ะ
ถัดมา ไปดูดอลลาร์เยน เยนแพงเมื่อเทียบกับดอลลาร์ หรือดอลลาร์ถูกนะฮะถูกกว่าเมื่อเทียบกับเยนเพราะฉะนั้นก็อยู่ขา
เย็น
short นะครับ stop loss กดลงมาอยู่ที่ 143.24 ถัดไปไปดูยูโรดอลลาร์ ยูโรแพงกว่าดอลลาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นขา long stop loss ยกมาอยู่ที่ 1.1372 นะชุดนี้ต้องบอกว่า ได้น้ำได้เนื้อเหมือนกันนะฮะสำหรับยูโรดอลลาร์ครับผม
ดอลลาร์อืม
ครับ
ต่อไป หมดแล้วนะ
หมดแล้วครับ
อืม ไม่ทำทีเฟดพี่มั่งพี่มั่ง ทีเฟด stop loss time frame day 721 time frame หรือ 7 7 717โอ้ย
Day 718ดูจุดเดียวเลยฮะ718 จบที่718
718 ค่ะ Stop ฝั่ง long นะฮะนึ่งถึงโอเค
ครับ
อ่ะ ก็ในส่วนของ future นะฮะ ใครที่ short ก็ได้ไป แต่ถ้าใครที่ long มาก็เตรียม stop loss ส่วนหุ้นนะฮะ มีคำถามเดลต้าค่ะ
เดลต้า ถ้าอยากจะลุ้นก็ต้องลุ้นฝั่งซื้อนะฮะเดลต้า stop 63ครับผม
ค่ะ
แนวต้านมีอยู่แถวแถว81ครับ
อืม เดลต้านะฮะ
ครับ
อืม หมดแล้วแหละไม่มีคนถามหุ้นแล้วนะ <laughs> อ่ะทำอะไรอีกหมดละ ก็เป็นพี่ก็แล้วกันนะถาม KBank ค่ะคุณจุ้ย ทิสโก้
K-Bank KBank เนี่ยใน Time Frame Monthly เนี่ย มาติดโซนแนวต้านแถวๆ165 170 โซนนั้นนะครับ
อืม
เคยมา test โซนเนี้ยแถวๆเมื่อปี 2022 แล้วก็ไม่ผ่าน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย 165 เนี่ย มันก็เลยเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งอยู่เหมือนกันนะฮะ
อืม
เดี๋ยวผมให้ดูภาพมันคือโซนแถวๆนี้ สังเกตนะฮะ ก่อนหน้านี้เป็นแนวรับ โอ้ รับแข็งครับ 2013 นู่นปี 2013 เด้ง ปี 2015 test เด้ง
อ่ะ
ปี 2019 โควิดเอาไม่อยู่ ถอย หลุดเลย แล้วก็พยายามขึ้นไปใหม่ 2021 2022 คำว่าพยายามขึ้นไปใหม่ก็คือไป test แถวๆ165 ไม่ผ่าน แล้วก็รอบล่าสุดนี้ก็ไม่ผ่าน
อืม
165 แถวๆนี้นะฮะ เพราะนั้นเนี่ย KBank ใน Time Frame Monthly เนี่ย จุดนี้เนี่ย ไม่ค่อยกล้าซื้อ ผมใช้คำว่าชะลอก่อนก็ได้ครับผม
ค่ะ โอเคฉันลองก่อน
ใช่ แต่ถ้าใครบอกว่า
อ่ะมา
มีกำไรนะฮะต้นทุนอยู่โซนทางด้านล่างนะฮะก็อาจจะขายมาบ้างครับผม
อืมเพราะมันปันผลไปแล้วเนาะอืมได้ค่ะอ่ะคุณจุ้ยขอบคุณมากเลยจ้ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
ต้องชะลอหุ้นนะในส่วนของหุ้นแบงก์ยังไม่รับนะนักลงทุนอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของข้อมูลการลงทุนในช่วงปิดตลาดนั่นเองนะตอนนี้ตลาดก็ลงไปต่ำสุด1130ตอนนี้ก็เด้งๆขึ้นมา1136นั่นเองนะนักลงทุนตัวที่กลับมาเป็นสีเขียวก็คือแบงก์ K-Bank แล้วก็ทิสโก้ยืนเหนือ100บาทนะฮะนี่ก็เป็นข้อมูลนะฮะเดี๋ยวเรารอพี่อุ๊ดกันก่อนนะในช่วงเช้าพี่อุ๊ดคิดว่าจะรอดนะไม่รอดอะแดงกันเหมือนเดิมนะ <laughs> สำหรับเรื่องราวของตลาดนั่นเองนะคะนักลงทุนค่ะอันนี้ก็ในส่วนของทางด้านหุ้นตีกลับขึ้นมานะคะก็เป็น True OR ไทยคมที่ยืน Most Active เป็นสีเขียวกันอยู่ในตอนนี้ WHA ก็ยังอยู่ในระดับต่ำอยู่ติดไม่ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ WHA นะฮะนักลงทุนเดี๋ยวเรารอปิดหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ใกล้ปิดตลาดแล้วนะฮะส่วนนักลงทุนเองนะฮะโอ้ silver ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรฮะนักลงทุนเดี๋ยวก็ตามกันไปนะฮะ silver ไม่ค่อยขยับเมื่อเปรียบเทียบกับทองคำนั่นเองนะ ตัวโลหะเงินนะฮะนักลงทุนก็ อยู่ที่ระดับ 32 เหรียญนั่นเองนะฮะถ้าเปรียบเทียบตลอดทั้งปีนี้ silver บวกมาประมาณ 3% นะฮะแต่ถ้าเป็นทองคำจะบวกหนักกว่านักลงทุนบวก 39% นะฮะอันนี้คือ year to date นะในรอบปีนั่นเองนะหมายความว่าในส่วน silver เองก็เป็นโลหะที่ไม่ขยับเลยถ้าเปรียบเทียบกับทางด้านโลหะทองคำนะฮะถ้าเทรดก็คือเทรดทองคำใครเทรด silver ก็จะไม่ได้อะไรในตอนนี้นะฮะถ้าพูดถึงนะฮะ ไม่เป็นไรครับถามให้พี่ม่อนหายเหงาพอดีดูเปรียบเทียบ percentage นั่นเองนะฮะในส่วน silver ถือว่า year to date นี้ไม่ขยับนะฮะทุนถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ไม่น่าเข้าไปลงทุนถ้าเปรียบเทียบทองคำนะใครตาม silver นี้ไม่ได้อะไรเลยนะฮะค่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกับข้อมูลการลงทุนกับพี่อู๊ดในช่วงปิดตลาดนะพี่อู๊ดไม่รอดนะฮะก็